วันนี้นะคะเมนู แกงเขียวหวานไก่นะคะ เมนูง่ายๆนะคะทำทานเองได้ที่บ้านนะจ๊ะเดี๋ยวมาลงมือทำได้เลยค่ะ กะทิลงไปก่อนนะคะไม่ต้องหมดนะจ๊ะ อันนี้ใส่กะทิแบบว่าแค่หัวกะทิไปก่อน ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปดับกลิ่นคาวของเนื้อไก่นะจ๊ะ กะทิแตกมันแล้วเราก็จะได้ใส่นี่เลยค่ะเครื่องแกงเขียวหวานนะคะสำเร็จรูปเนาะ ค่ะ เลยจ้า เราไม่ต้องตำนะคะ สะดวกสบายมากยุคนี้ทำกับข้าวนะคะมะพร้าวก็ไม่ต้องขูดเนาะ เราใช้เป็นกะทิกล่องไปเลยค่ะ อร่อยได้เหมือนกันนะแต่นึกถึงสมัยก่อนนะคะที่เราทำกับข้าวอ่ะกว่าจะแกงกะทินั้นได้เราต้องตั้งแต่ผ่ามะพร้าวแล้วแหละขูดมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือ ซื้อมาจบเลยค่ะชาติหอมมันก็ใส่เพิ่มไปด้วยอีกนะคะในช่วงที่เราคั่วเราก็สามารถใส่ได้แต่ก็เก็บไว้นิดนึงนะคะเก็บไว้ในช่วงท้ายเราจะได้แบบ ราดลงไปนะคะเป็นหัวกะทิเนาะ ตรงนี้ราดได้อยู่นะคะสองสามรอบก็ได้ถ้าเราจะใช้นะคะ จะได้กลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ กับข้าวส่วนใหญ่ก็จะทำทานเองนะคะจะแบบว่าเหมือนจะเมนูเดิมๆเนาะแต่ก็เพิ่มเติมความอร่อยค่ะจากนั้นเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ไก่ลงไปเราจะเลือกแบบเป็นเนื้อไก่ ที่เป็นเนื้อล้วนๆก็ได้หรือ น่องติดสะโพกอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะให้มีกระดูกกระเดี่ยวนิดนึงเนาะ เรียกถูกไหมเนี่ย <laughs> น่องติดสะโพก จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะตรงนี้ เป็นหมูเป็นอะไรก็ได้ค่ะ จะเปิดไฟไม่ได้แรงมากปานกลางนะคะแล้วเราก็จะแบบคั่วไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ ให้กลิ่นหอมไปเลยจ้าดูก่อนเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเครื่องแกงเดือดเราก็ คนๆนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะเลย <laughs> นะคะก็เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เหมือนเดิมจ้ะ ปล่อยให้เดือดนะคะเปิดอีกทีก็แล้วกัน นี่แหละนะคะรสชาติ ความหอม เดี๋ยวเราจะได้ปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะใส่ลงไปจ้า มีมดด้วยไหมเนี่ย นิดหนึ่ง <laughs> เกลือค่ะ พอดีพอดีเนาะไม่ต้องเยอะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะใส่นิดเดียวพอค่ะ ที่แล้วเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ ช่วงเดือดๆเลยนะคะใส่ มะเขือเปราะลงไปค่ะ หั่นเวลาเราหั่นเราก็จะแช่น้ำเกลือนะคะมะเขือจะได้ไม่ดำนะจ๊ะ ฝาทิ้งไว้กันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันจ้ะ เดือดแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ มะเขือเปลี่ยนสีแล้วเป็นใสๆแล้วนะคะ เราใกล้จะได้เสิร์ฟแล้วยกลงได้แล้วค่ะ ปรุงรสให้หวานนำนะคะ หวานนำเค็มนิดหนึ่งเนาะ จากนั้นก่อนยกลงค่ะ เราก็จะใส่ อันนี้จะเป็นใบมะกรูดฉีก แล้วก็โหระพา แล้วก็พริกสดทุบนะคะ ใส่แบบช่วงท้ายก็ได้นะจ๊ะ หรือใครจะใส่ในช่วงที่เราแกงก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เติมน้ำปลาค่ะ นิดนึง เพิ่มความหอมเนาะ เอาละนี่แหละกะทิสุดท้ายราดลงไปค่ะ จะได้แกงเขียวหวานไก่นะคะ นี่จ้า สุกแล้ว ทานได้นะ อร่อยด้วยค่ะ ออกรสชาติหวานๆ เค็มนำ เอ้ยไม่ใช่เค็มนำ หวานนำนะคะ เค็มตาม อืม ทานข้าวด้วยกันจ้า อืม น่าทานมากเลยจ้า